สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม BAD2BAD Apocalypse นะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้นรก ที่มันเป็นสัตว์ป่านะครับ อ๋อเดินไปหนู เดินช้าจังวะ ผมไม่รู้นะมันเดินลากขานะครับ จะมีแพนด้าของเรา มีแต่ป่าเลยว่ะตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย ป่า มีกระต่ายปะเนี่ย ฉันหิวอะไรมากเลยนะ อ๋อเดินชนหิน ปกติเราจะเดินทะลุหินเลยนะครับเราซัดหินเลยของก็ไม่มี เดินไปไอ้วงอะไร ฉันกำลังคิดว่า ระหว่างทางเราวิ่งช้าเกินอ่ะ ฉันไม่สามารถใช้งานได้ขนาดนี้ เก็บระเบิดเอ้ยมีคน ยิงมันยิงมัน ยิงไปไหนเนี่ย ยิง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 มัน ยิงยิงอ๋อเกือบตายแล้วครับ มันวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อ รู้สึกว่าเราเดินเร็วขึ้นอยู่นะครับ เฮ้ยเจอคนยิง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  ตึ้ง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  สวยอ๋อเจอกระเป๋า เจอกระเป๋าแล้วครับ ทำอะไรเนี่ย อ้าวนิ่ง เอาทำไมมันนิ่ง เดินไปเอาหมี โอ้เจอศพครับมันจะเป็นศพ ครับเรียบร้อย ประตูล็อก ดูอะไรเนี่ยอยากใส่หมวกใส่ไม่ได้ อ๋อประตูล็อกประตูล็อก ยิงประตูเล่นครับ มีหลุมด้วย หลุมอะไรวะ เอ้าเดินผ่าน เอ้าหลุมเดินผ่านหลุม น่าจะเป็นทางเข้านะครับเมื่อกี้ เดินไปครับ เฮ้ยเจอคนเจอคนยิงยิงยิง โอ้ยไม่ตายโอ้ตายแล้ว อ๋อมีหลุมอีกนะครับเนี่ยไม่มีหลุมเลยเนี่ย เฮ้ยไอ้พวกนั้นคืออะไร อ๋อประตูตกใจหมดเลย อันนี้เราน่าจะ กลับฐานทัพเราแล้วนะครับ ก็จะถึง เจอทั้ง2ตัว3ตัว อ๋อนี่อ๋อเราเดินเราวิ่งได้แล้วครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ฉันต้องการแผนที่ก่อนเนาะ ต้องการแผนที่ ฉันต้องการแผนที่ แผนที่อยู่ไหนเนี่ย ฉันจ้องนาฬิกา เจอนาฬิกาอ๋อ ต้องพักผ่อน อ๋อเจอที่นอนแล้ว อ๋อนอนดีกว่า <coughs> ฝันดีครับมนุษย์ แค่นี้ครับ อ๋อมีข้ออะไรครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย